บ่มีหม้อนึ่ง บ่มีหวด มันก็กินบ่ได้ ก็คือมันก็ต้องมีอุปกรณ์ คือเฮาซื้อเทื่อเดียวก็คือจบนะ เฮาก็บ่ได้ซื้อพร่ำเพรื่อตลอด เฮาก็ซื้อ
มื้อนั้นเห็นนั่นครูหวานลาวโพสต์จนสิเบิดเวลาแล้วเนาะ ว่าสิมาเปิดร้านนำเพิ่น ได้กินหยังก็เพิ่นเฮ็ดหยังไว้ <laughs> มอไซค์กับครูหวานมามื้อนั้น มาเปิดร้าน โอ้ย ครูเราเป็นคนกัน
พวกวิชาการเขาเจ้าวันอาทิตย์เขาเจ้ามา อันนี้เปิดแต่วันอาทิตย์บ่ครับ
บ่ เปิด เฮ้ย หยุดวันพุธ มื้อนั้นวันพุธ หนูขี่รถหลงโหลงโหลดมาผู้เดียว ประตูร้านปิด ว่าจะเป็นบาปแม่ <laughs> ภาษาลักมาผู้เดียว
ยากที่คนเฮ็ดสวนได้
สไตล์ของผมนี่ก็คือแบบเฮาเฮ็ดร้านในสวนในป่าเนาะ ก็คือร้านแบบนี้มันบ่แม่นอยู่ในเมือง เฮาก็ต้องอาศัยมื้อวันหยุด เฮาก็เลยไปเลือกหยุดวันทำงาน เพราะว่าหยัง วันหยุดอาศัยมาซ่อมบำรุงครับ ดูแลสวนแหน่ ไปซื้อของมาเข้าร้านแหน่ คันซั่นก็มันก็เมื่อยโพด
โอ้ ถ้าเปิดร้านอย่างเงี้ย วันหยุดเนี่ยเฮาห้ามปิดนะ
ของเฮามันอยู่ใน คนบ่เห็นก็มาหาซื้อดินเราทางเฮ็ดคือผู้คน
เอาเลย เอาเลย
ซื้อดินเราทาง ผมก็มี แต่ว่าการแปลงนี่ก็เพราะว่าหยัง เพราะว่าหนึ่งมันติดถนน
แม่นนั่น
สองติดน้ำ สามใกล้ไฟ ครับ
คือเพิ่นสิเฮ็ดจุดนี้ แต่ข่อยบ่ได้เฮ็ด ข่อยเฮ็ดบ่ได้
แต่เป้าหมายที่แท้ของผม เป้าหมายอะที่แท้น่ะมาซื้อเนี่ยก็คือที่แรกบ่คิดว่าสิปลูก คิดว่าสิเฮ็ดโรงคั่วกับลานตากกาแฟเนี่ยตอนนั้น เพราะว่ากลุ่มที่ผมสร้างกลุ่มปลูกกาแฟขึ้นมา
ตั้งโครงการไว้
มันก็รองรับ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นก็มีคนสนใจปลูกกาแฟหลายอยู่ แสนกว่าต้น
หลายช่วง
เอ้า มันบ่มุ่นบ่ครับ
เอาก็ต้องเฮ็ดให้มันมุ่นแล้วเนาะกาแฟเนาะ
บ่
เพิ่นสิกินจังได๋
มุ่นว่ามันนึกว่ามันเป็นกาบ
เครื่องบดแหละ บัดที่นี่เนี่ย อันนี้ก็แนะนำแบบไปกิน
นึกว่ามันเป็นกาบแล้วอันตำเอาอัน
คือเห็นข้างในมัน ใส่สองคนเขาตำขั่วกินจนปากมุ่มเลย พญานาคกับพญาทิมนะ นี่ล่ะ
เออ แล้วเอาไปคั่วกิน
แล้วคั่วแล้วก็ตำจนมันกินจนกอง กินไปกินมามันกองยากแล้วยำกิน
บ่ เรามือมึงส่งเลย
กับมีดนี่แหละครับ ปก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  แล้วเขาก็เอาอันนั้นนะครับ ลูกหมูนะ ลูกหมู แล้วก็ใส่ใบขัด กระดาษทรายนะ
เออ คือ
มาเจียให้มันละมุนจักหน่อย แล้วก็ไฟล้นๆ น่ะ เท่านั้นแหละครับ
เดี๋ยวจะซื้อชุดนี้ให้นะ
ซื้อไปตั้งไว้ใช่ล่ะ
โอ้ย ได้การ
แมวกับหมาสิบ่ยอมหมุนเรียบบ่
กินมาหลายปีแล้วครับ อันนี้กินมาหลายปีแล้ว
เบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดไว้ เจ้าจะไปกลับหัวแล้วจะบ่ได้กินเด้อ
โอ้ย ยังบ่ได้กินง่ายอยู่ ยังได้ยำกินข้างใน ใจฮ้อนเด้
มัน
ใจฮ้อนบ่
นั่นแหละครับ อันนี้มันถ้าเฮาศึกษาไป เดี๋ยวก็รู้นะครับ เดี๋ยวก็รู้
โอ้ สิเลิกกินกาแฟซอง สิมากินกาแฟดำกาแฟธรรมชาติ
แม่น ดี ถูกต้องครับ ถูกต้องที่สุด
กาแฟซองนี่กิน
บอกฝรั่งเนี่ยที่เราย่างออกมาเมื่อกี้ เรากินมาแต่น้อย เรากินสังคมของคนสหรัฐ เขาเจ้ากินก็คือกินแบบกินให้มีประโยชน์ ก็คือผลไม้ชนิดหนึ่งแล้วมันมีประโยชน์ค่อนข้างหลายสำหรับในการไป บอกง่ายๆ ก็คือไปขับไขมันตัวบ่ดีเนี่ยในกระแสเลือดออก แล้วก็สร้างไขมันตัวดีขึ้นมา เอารินเอาได้เด้อ
เพราะว่ากาแฟซองหมดมื้อละหกคนนะ
อันนี้มันก็ซ่อยได้หลายอย่าง
กินได้ไหม
นั่นล่ะ
หมอจะว่าเซากิน กินหลายแต่ปลาเด้ กินหลายแต่ว่า
อันนี้เป็นกาแฟนัมเบอร์วันเลยนะ ก็คือ
ฮ้อนคือเย็นวะนี่ ฮ้อนบ่นี่
ฮ้อนครับ เดี๋ยวเป่าจักหน่อยเด้อ
จิบก่อน เดี๋ยวจะโก่งไงเลยนะ
เดี๋ยวจะเป่าสดโกกก็เดี๋ยวมันสิกินเอาแซ่บ มันสิฮาก ลิ้นสิฮาก
ออกขม ออกหอมต้นหอม
ครับ เอารินเอาเด้อ รินเอาเด้อ
กินก็ไม่ได้
ริน ริน
กินแล้ว
รินเอา มันบ่เข้มดอก เพราะว่าอัน
กินแล้วเกิด
บางๆ
มันดีดแล้วบ่ได้นั่งได้นอนได้เฮ็ดเวียกมาเถอะ
ถ้ามันเข้มเราก็จะใส่น้ำน้อย
คือตัวนี้มันอยู่ในรูปแบบอเมริกาโน่ อเมริกาโน่นี่มันต้องกาแฟหนึ่งช็อตนี่น้ำร้อนอยู่ประมาณ 3 ถึง 4 ออนซ์ ก็คืออยู่ในรูปแบบอเมริกาโน่
คำว่าช็อตนี่คือตรงไหน ดูตรงไหน
ช็อตก็คือ 30 ml 30 ml คำว่าช็อตนี่มันต้องคั้นจากเครื่องน่ะ เครื่องอยู่ในห้องน่ะนะ สิชิมเบิ่งก็ได้ คือจั่งโทมัสที่มานี่แกก็มากินประจำ เขาเจ้าเอิ้นว่าเอสเปรสโซ่ช็อต ช็อตตัวนี้มันสิมีความเข้มข้น
มีอันตัวกรองนำมาบ่พี่
มีแล้วนะ
อ๋อ ใน
อ๋อ ในบ่ กระดาษกรองสั่งเอา
ต้องสั่งอีกต่างหากเด้อ สั่งนำออนไลน์ก็ได้
แต่ว่าบ่ได้อัน
ยังบ่อยู่เนี่ย
ใส่แต่อันนี้ก็ได้ บ่ใส่แต่กระดาษก็ได้
บ่ใส่ก็ได้
ใส่แต่อันนี้
อ๋อ มีตัวกรอง อ๋อ มันมีอันนี้อยู่ อ๋อ
สั่งเอาได้ บัดนี้เพิ่นว่าขี้คร้านล้างหลาย
อ๋อ
บ่ อีกอย่างหนึ่งน่ะมันก็กรองได้อีก
มันก็กรองละเอียด
บอกง่ายๆ น่ะ
อันนี้นะ ไตเนาะ คันเฮา
ไตเฮาเนี่ย
ดิบเนาะ
จ้า แม่น
เฮาย่าง
เครื่องกรองดีนี่ ไตเฮามันบ่
กาแฟเฮาต้อง
อายุการใช้งาน
แม่นอยู่ คันเฮาบ่กรองเลย
บัดนี้เอาแปรงสีฟันแข็งๆ ใส่ซันไลต์ฮูเลย
แต่ว่ามันก็ใส่ได้ ตะกี้ผมก็บ่ได้ใส่
ซื้อแต่กรองให้ยังของ
มันก็
เออ สั่งเอาในช้อปปี้ก็ได้
แต่ว่าสั่งมาเพื่อขายต่อบ่
มันยังบ่ จักว่า
สั่งมากินเจ้าของครับ อันนี้เพราะว่ามากินเจ้าของก็สั่งเอา มันก็บ่แพงดอกจริง
แต่ว่าอันนี้มันสิแพงกว่าพี่ขาย อันนี้มันสิเขาขาย 300-400 พุ้นเด้
โอ้ มันสิบ่ลุกตั้ง 6 ทุ่มมันบ่สิได้กิน
เว้ย
อุ้ย พ่อ มันบ่ได้ยากปานนั้น
ผมก็ตามบ่พอ
ตื่นขึ้นมา
กินน้ำแน่
ก็จะได้ไปหยอด
แม่เอาบ่
ก็จะได้ไปกินยางเนาะ สิบ่ข้าวอีก จะไปได้บ่ กินปกติมัน
เอากะช่วงที่แบบ
หนึ่ง
ไอ้เพื่อนมาคุยเนาะ เพื่อนมาคุยกับมันนะ ทีมงานเราเข้าไปแล้วเนาะ ทีมงานเราเข้าไปหาดูเนาะ
แม่น
ไปดูอยู่ กินกาแฟฟรี ขนาดกินแล้วแล้วหมู่เขาไปยังกินอีกเลย
จังซี่ แล้วก็ตำได้ฟีลก็มาเฮ็ดคือกัน
กับหมู่ก็เป็นฮอด
โอ้ เนาะ ยัน
มีแล้วกาแฟไปดีๆ ไปกินยังขึ้นฮอด
ครกหินธรรมดานี่แม่ ตะกี้หนูซื้อมาตำมันเม็ดหมากลำไย บาดนี้เพิ่นละยืดมาตำกาแฟ <laughs> โคกบดยา
ตำเม็ดลำไยเฮ็ดหยัง
ตำเม็ดลำไยตะกี้เขาว่าเอามาทาผิว บาดนี้เฮ็ดได้เทื่อเดียว เอ้า เลยกลายเป็นโคก
เรียกว่ามาขัวนี่เฮ็ดน้ำกาแฟนี่
อันนี้รสนี่ก็
เอ้ย
มีของจากสวนน้อยเนาะ
รสนี่ก็สิบ่
จ้า
เข้มแฮงก็สิเป็นรสฟรุตตี้ มีความฝาดความ